ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คำว่ายุติธรรมยุติธรรมยุติธรรมหรือยุติธรรม กับอยุติธรรมนั้นมันเป็นของตรงกันข้าม คนทุกยุคทุกสมัยต้องการเรียกหาความยุติธรรม ยุติธรรมในอะไร กฎแห่งกรรมยุติธรรมในอดีต กฎแห่งกรรมในปัจจุบันที่ท่านทำยุติธรรมที่สุด อย่าไปว่าเขา สำหรับตัวเรา กฎหมายต้องมีความยุติธรรม เขาจะมีตราชั่งนะ ชั่งความดีความชั่วแต่ชั่งใจตัวเองซะก่อน ผู้จะต้องตัดสิน กฎระเบียบ เมื่อร่างขึ้นแล้วต้องให้ความยุติธรรมในกฎระเบียบนั้น ในพุทธปกครองไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบของครอบครัว บริษัท ราชการประจำราชการการเมือง ท่านต้องให้ความยุติธรรม ความหนักความมากความน้อย ในกฎระเบียบ ท่านต้องให้ความยุติธรรมต่อเขา เพราะฉะนั้นแล้วตัวท่านก็เสื่อมจากศรัทธา ความเคารพนับถือต่อหน้าเขาเรียกท่าน พระท่านลับหลังเขาเรียกไอ้เรียกอี ไม่ได้ยินบ้างงั้นเลยไม่ได้ยินกับหูบ้างไง ดูในสื่อสารมวลชนกันทุกคนสิ ความไม่ยุติธรรมในกฎหมายและกฎระเบียบเกิดขึ้นในที่ใด เดี๋ยวนี้สื่อเขาไม่ไว้หน้าท่านนะ เขาด่าทอ ไอ้ที่เขาด่ากันทุกวันนี้คือความไม่ยุติธรรม ระบบเงินเดือนระบบตำแหน่งซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของ บริษัทองค์กรสังคม ประเทศชาติภาคการเมือง มันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่ ถ้าท่านพิจารณานะฮะ ท่านโดน ยิ่งใหญ่ยิ่งยับ ยิ่งใหญ่ยิ่งแย่ เราจะฝืนเหรอ ยุติธรรมเป็นคุณธรรมประการสำคัญ ของนักบริหาร ถ้าบริหารโดยไม่ยุติธรรมแล้ว ไม่มีทางแล้ว ไม่มีทาง ดำเนินกิจการและองค์กรนั้นไปได้หรอก ต้องฟัง Public Hearing ฟังประชาพิจารณ์และประชาเดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้พิจารณ์กันเฉพาะปากต่อปากหนังสือสนเทศนะ เขาวิจารณ์กันทั่วโลก เสียงที่อัดลงไปหรืออักษรที่อัดลงไปนั้นบันทึกลงไป ในดิจิตอลนั้น เขากดเป็นภาษาอะไรก็ได้มันก็ประจานเรา เราหน้าแหกไหมท่าน อับอายใครขี้หน้า เอาปิ๊บคุมหัวยังน้อยไปฮะลงลงซะเถอะท่าน ลงลงซะเถอะเผาทิ้งไป คนไม่ยุติธรรมอย่าไปอยู่ในโลกใบนี้เลยท่านอยู่ไปก็ อับอายเขา
คุณผู้ชมครับ NBT ชวนคุณผู้